สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของจำนวนและตัวเลขค่ะก็คือจะมาต่อในเรื่องของตัวเลขโรมันนะคะ วันนี้จะมาต่อกันจากเมื่อวานค่ะนักเรียน ภาระงานวันนี้ค่ะก็คือให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะเพิ่มเติมวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดข้อที่สองค่ะ แบบฝึกหัดที่สองข้อที่สองหน้าหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสองนะคะ อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้คุณครูจะขอเฉลย ที่ให้นักเรียนทำเมื่อวานค่ะตอนนี้ให้นักเรียนค่ะหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาเลยค่ะ อุปกรณ์ก็คือหนังสือปากกาค่ะนักเรียน และเดี๋ยวให้เราค่ะใช้ดินสอค่ะในการตรวจ ในการตรวจคำตอบนะคะ ข้อเมื่อวานที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะ ทำที่เหลือ ของเราคุณครูให้ทำตั้งแต่ข้อที่เท่าไหร่นักเรียนเมื่อวาน สิบห้าไหม สิบห้าถึงยี่สิบใช่ไหมคะเมื่อวาน
สิบหกครับ
อ๋อโอเคครับสิบหก งั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาเฉลยเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มเฉลยตั้งแต่ข้อที่ ข้อที่สิบเลยแล้วกันวันนี้นะคะ อ่ะก่อนเฉลยค่ะนักเรียนมาทบทวนตัวเลขโรมันก่อนนะคะการลืมค่ะตัว I แทนอะไรคะ I
หนึ่งครับ
I แทนหนึ่ง
หนึ่งครับ
V แทน
ห้าครับ
ห้าครับ
ห้า X แทน
สิบ
สิบครับ
L แทน
ห้าสิบครับ
ห้าสิบครับ
C แทน
หนึ่งร้อยครับ
ร้อยหนึ่งครับ
D ค่ะแทนเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยครับ
และ M แทน
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันนะคะอ่าแล้วก็สัญลักษณ์ค่ะนักเรียนพอเราเอาสัญลักษณ์เนี่ยไปเขียนขีดด้านบนค่ะหนึ่งขีดอะที่เป็นขีดด้านบนนะคะแทนกี่เท่าคะ แทนกี่เท่า
สิบ สิบเท่าครับเอ้ยร้อยเท่าร้อย
พันเท่า พันพัน
พันพันเท่าครับ
พัน
เท่าครับ
พันเท่าครับพันเท่าครับ
แทนหนึ่งพันเท่านะคะนักเรียนขีดแทนหนึ่งพันเท่านะคะอย่างเช่น
หนึ่งพันเท่า
V ขีด V คือห้าคูณหนึ่งพันนะคะก็จะได้เป็นห้าพัน X ขีดด้านบนก็จะเป็น หนึ่งหมื่น L ขีดก็ห้าสิบคูณหนึ่งพันก็จะเป็นห้าหมื่นนะคะ C ขีดหนึ่งร้อยคูณหนึ่งพันจะเป็นหนึ่งแสนนะคะ D ขีดก็คือห้าร้อยคูณหนึ่งพันก็จะเป็นห้าแสนและสุดท้ายค่ะ M ขีดก็คือหนึ่งพันนะคะคูณหนึ่งพันก็จะได้เป็นหนึ่งล้านนั่นเอง อ่ะเตรียมดินสอค่ะเตรียมปากกาเตรียมลิควิดค่ะ เดี๋ยวเราจะแก้กันในข้อค่ะ เดี๋ยวตอนที่นักเรียนตรวจนะคะตรงไหนที่ผิดให้เอาดินสอค่ะเขียน คำตอบที่ถูกต้องนะคะเอาไว้ เขียนเอาไว้นะคะ หลังคำตอบที่เราทำผิดนะคะทำมาสอนเนี่ย เอาดินสอขึ้นมาเลย ผิดเยอะมากทำมาสอน โอเคมาเริ่มกันที่ข้อสิบเอ็ดเลยแล้วกันนะคะ นักเรียน เดี๋ยวดูทวนใหม่อีกรอบ ข้อสิบเอ็ดค่ะ ห้าแสนสี่ร้อยสี่สิบสี่ค่ะ เขียนแทน เขียนสัญลักษณ์ของเลขโรมันค่ะ ตัวเลขโรมันได้เป็น
C ขีด D ขีด X ขีดสามตัว V ขีด D C
ข้อสิบเอ็ด
X สาม
ครูครับผม
นะ
ตัว V
ข้อสิบเอ็ดนะ
อ่ะสิบเอ็ดแล้วครับ
ใช่ หนูฟังคุณครูด้วยนะ ข้อสิบเอ็ดเดี๋ยวคุณครูเรียกดีกว่า เรียกทีละคนดีกว่า อ่าวรพจน์ค่ะ
ครูครับผม
ข้อสิบเอ็ดค่ะ วรพจน์ ใครที่เพิ่งมาค่ะ
ครับ
พิมพ์ชื่อนะคะ
D D ขีดเอ่อ D ขีด C C แล้วก็ D ครับแล้วก็ X L I V ครับ
ถูกต้องค่ะ อ่า นักเรียนดูด้วยนะคะ ว่าของตัวเองถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็คือ D ขีด C D นะคะ X L I V นะคะ นี่คือข้อสิบเอ็ดนะ เราจะเริ่มตั้งแต่ข้อสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ คุณธนาชาติ ข้อที่สิบสองค่ะ
ครับครับ
ข้อที่สิบสอง
แป๊บหนึ่งครับ D ขีด C ขีด C ขีด C ขีด L ขีด X X V ขีด M D X L I I I
ใช่ อ่า ก็จะได้เป็น D ขีด C ขีดสามตัวนะคะ L ขีด แล้วก็ X ขีดสองตัวค่ะ V ขีด M D X L แล้วก็ I I I นะคะสามตัว ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสามค่ะ ธนาทิพย์ค่ะ ข้อที่สิบสาม ธนาทิพย์ ธนาทิพย์ค่ะ เช็คขาดนะคะ ถ้าไม่ตอบอ่ะพลกิจค่ะ ข้อที่สิบสามค่ะ พลกิจ
ครับ
ข้อที่สิบสามครับ
C ขีด C ขีด C ขีด แล้วก็ X ขีดสามตัวครับ แล้วก็ M แล้วก็
ครับ
V ขีด แล้วก็ I แล้วก็ X ครับ
ถูกต้องค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสี่เศรษฐการค่ะ ข้อที่สิบสี่
ครับผม
ข้อที่สิบสี่
ข้อที่สิบสี่ M ขีด
อ่า อะไรต่อคะ
D ขีด X ขีดสามตัวครับ
ครับ
M V ขีดครับ
ครับ
แล้วก็ I V ครับ
ถูกต้องค่ะ ก็คือ M ขีด D ขีด X ขีดสามตัวนะคะ แล้วก็ M V ขีด I V นะคะ ข้อที่สิบห้าค่ะ สุภกิจค่ะ ข้อที่สิบห้าทำมาสอนช่วยแก้งานด้วยนะคะ
ข้อ
ไม่ใช่ไปทำงานใหม่นะคะ
ข้อที่สิบ M ขีดแล้วก็ M ขีดแล้วก็ C ขีด D ขีดแล้วก็ X C M V C M X L I X ครับ
เราลืมขีดด้วยนะ ข้างหลังอ่ะ นี่ มันต้องเป็น M ขีดสองตัว C ขีด D ขีด
C ขีด D ขีด
X ขีด
X ขีด
ใช่ไหม C ขีดนะ
C ขีด M M V C M X L I X
เออ M อ่ะไม่ขีด V ขีดนะคะ มันจะเว้นช่วงอยู่นะ นักเรียนดูด้วยนะ เหมือนของเราจะผิดนะเมื่อกี้ตั้งแต่ตรงนี้ป่ะ ที่ผิดอ่ะ ของสุภกิจนะคะ แล้วก็ C M X L I X นะคะ โอเค เรียบร้อยไหมคะ ทำมาสอนไม่ดูเลยนะคะ ทำมาสอนนะทำผิดแต่ไม่แก้เลยนะคะ แก้หรือยังคะ ต้องส่งใหม่ด้วยนะคะที่แก้อะทำมาสอนเนี่ย ไม่แก้เลย อ่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่สิบหกค่ะ สิบหกนนทกรค่ะ ข้อที่สิบหก เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้าค่ะ เขียนแทนด้วย
D ขีด C ขีดสองตัว L ขีด
อืม
X ขีด V ขีด C M X L V
ใช่ค่ะ D ขีด C ขีด C ขีด L ขีด X ขีด V ขีดนะคะ C M X L V นะคะ เอ่อ นักเรียนคะ สัญลักษณ์หนึ่งตัว เขียนห้ามเขียนเกินกี่ครั้งคะ
สามครับ สามครั้ง
สามนะคะ
สามครั้งครับ
สามนะ แล้วเมื่อวานที่คุณครูแจ้งไปในไลน์กลุ่มคือธรรมสอนเขาเขียนมาบางตัวสี่ตัวซ้อนนะคะ และห้าตัวซ้อนด้วย เพราะฉะนั้นผิดหมดเลยนะคะ ผิดหมดเลยนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเจ็ด หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ค่ะ ลุงธนัท หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
ครับ
ลุงธนัทหนึ่งล้าน มาเร็ว
M ขีด D ขีด C ขีด C ขีด L ขีด X ขีดสามตัวครับ
ครับ
แล้วก็ L ขีด X ขีด
L ขีดเหรอ L ขีดผิดหรือเปล่า
C ฮะ L ขีด
L ขีดผิดไหม มันเป็นอะไรคะ M ขีด D ขีดใช่ไหม M คือหนึ่งล้านใช่ไหม
ใช่ครับ
M ขีดอ่ะ แล้วก็เจ็ดแสนก็มาจาก D ขีดบวกกับ C ขีดสองตัวใช่ไหมคะแปดหมื่นแปดหมื่นก็จะมาจากห้าหมื่นบวกอีกสามหมื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็น L ขีด X ขีดสามตัว ต่อไปค่ะเก้าพัน เก้าพันมันมาจากหนึ่งหมื่นลบหนึ่งพันนะเก้าพันอ่ะ มันต้องเป็นอะไรคะ M X ขีดใช่ไหม
M
M X ขีด
ใช่ครับ
แล้วก็ C D X L I V นะคะ นักเรียน นี่ นี่นะคะ ตรงส่วนเนี้ย เนี่ย M X ขีดอะค่ะ ตรงนี้จะแทน เก้าพัน แทน เก้าพัน นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบแปด ใครดี ข้อที่สิบแปดอ่ะ มาตอบพร้อมกันดีกว่าค่ะ นักเรียน ข้อที่สิบแปด เก้าแสนค่ะ เก้าแสน เก้าแสน เขียนไง เก้าแสน
ซีขีดเอ็มขีด
C ขีด M ขีดครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็แปดหมื่นค่ะ
L ขีดครับ
L ขีด
L L ขีด X ขีดสามตัว
ใช่ X ขีดสามตัวเนี่ยค่ะ จะเหมือนกันกับข้อที่สิบเจ็ด แปดหมื่นเจ็ดพันค่ะ เจ็ดพัน
M
V
M ขีด
V ขีดไหม
อ๋ออ๋อครับ
เจ็ด พันนะเจ็ดพัน
V V ขีด M M V ขีด M M ครับ
ใช่ V ขีดแทนห้าพันใช่ไหมคะ แล้วก็บวกอีกหนึ่งพันสองตัวก็เป็น V ขีด M M แล้วก็จะได้เป็นอะไรคะ หกร้อย
D C
อ่า D C
L I V ครับ
ใช่ค่ะ D C L I V โอเค ใครผิดนักเรียนแก้ด้วยนะคะ แก้ด้วยนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเก้า สามแสน สามแสน C ขีดกี่ตัว
สามตัวครับ C ขีดสามตัว
C ขีดสามตัว สามแสนห้าหมื่นค่ะ ห้าหมื่น
L L ขีด
L ขีด ต่อไปก็จะเป็น สี่พัน สี่พันอะไรลบกัน
M M M V ขีดครับ
M V ขีดถูกต้องค่ะ
V ขีด
แล้วก็หกร้อย
D C D C ครับ
ใช่ค่ะ D C
เอ้ย D C
แปด แปดสิบ
แล้วก็ L X X X ครับ
ใช่ค่ะ L X X X แล้วก็ I X เป็นเก้า
I X
ถูกต้อง นักเรียนเช็คคำตอบของตัวเองด้วยนะ เช็คด้วยนะคะ อ่า สุดท้ายค่ะ ข้อนี้ เก้าแสนค่ะนักเรียน เก้าแสน
C ขีด M ขีดครับ
อ่า C ขีด M ขีด แล้วอะไรต่อคะ
X ขีด L ขีด
สี่หมื่น
X ขีด L ขีด
X ขีด L ขีด ถูกต้องค่ะ เก้าพัน
M X ขีดครับ
M X ขีด ถูกต้องค่ะ สี่ร้อย
C D ครับ
C D สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
L I ครับ
L แล้วก็ I คือหนึ่งนะคะ
I
โอเคค่ะ คำตอบก็จะได้เป็น C ขีด M ขีดนะคะ อ้าวเดี๋ยวของครูผิดหรือเปล่า อ๋อ ถูกแล้ว เมื่อกี้ลืมลืมอันนี้ใช่ไหม ลืมขีด C ขีด M ขีด X ขีด L ขีดนะคะ แล้วก็ M X ขีด C D L I ใครถูกหมดบ้าง
ผมครับ
โอเค เก่งมากเลย ถูกหมด อ่ะ
ผมผมผิดหนึ่งข้อครับ
เคลียร์นะคะ อะไรนะคะ
ผมผิดหนึ่งข้อครับ
อ่า โอเค อ่าหนูแก้ในข้อได้เลยนะคะ ที่ผิดแก้ในข้อได้เลย ถือว่าเก่งมากค่ะ
โอเคครับ
คนอื่นเรียบร้อยไหมคะ อ่ะ ใครที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเขาให้เรานะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาให้เขียนให้อยู่ในรูปของฮินดูอาราบิกค่ะ ข้อนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ M ตัวนี้ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่
M
แทนแทนหนึ่งพันครับ แทนหนึ่งพัน
อ่า M แทนหนึ่งพัน C D ค่ะ C D
สี่ร้อยครับ
C D สี่ร้อย X สามตัวค่ะ
สามสิบครับ
สามสิบนะคะ แล้วก็ I V
สี่ครับ
I V คือสี่นะคะ โอเค รวมกันได้เป็น
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ครับ
ใช่หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่นะคะ นักเรียนจะเขียนแบบคุณครูก็ได้นะคะ โน้ตเอาไว้นะ ด้านบนน่ะ โน้ตเอาไว้ค่ะเนี่ย M แทนอะไร C D ค่ะ แทนอะไร X สามตัวแทนอะไร แล้วก็ I V นะคะ แทนอะไร เขียนได้เลย ต่อไปค่ะ นักเรียนเขามีสัญลักษณ์ให้ดูอยู่นะด้านบนอ่ะ อ่ะ M สองตัวค่ะ นักเรียน M สองตัวแทน
สองพันครับ
แทนสองพันนะคะ ต่อไปค่ะ D D ของเราคือ
D ห้าร้อยครับ
D ห้าร้อย แล้ว X อะคะ X ตัวเนี้ยมันเป็นเอ็กซ์แอลนะ
สี่ร้อยครับเอ้ยสี่สิบครับ สี่สิบ
ใช่ อันเนี้ยมันเป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็คือสี่สิบ
เป็น
แล้วก็วี
ห้าลบหนึ่ง
ไอ ไอ
เจ็ดครับ
ใช่ ก็คือห้าแล้วก็สองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถูกต้องค่ะ ใครผิดแก้ด้วยนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม V ขีดค่ะ V ขีดคือ ห้าเท่าไหร่ V ขีด
ห้าพันครับ
V ขีดคือห้าพัน ต่อไปค่ะ D C C
แปดร้อยครับ
อ่า D คือห้าร้อยใช่ไหมคะ C หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยค่ะ ห้าร้อยบวกอีกสามร้อยเป็นแปดร้อยนะ
แปดร้อย
โอเค อันนี้ครูรวมไปเลยนะ แล้วก็ L ค่ะ คือเท่าไหร่ L
L เอ่อเจ็ดเจ็ดสิบครับ
เอ้ย L นะ L นะ ตัว L อย่างเดียว
ห้าเออ
L คือห้าสิบ
ห้าห้าสิบครับ
ใช่ไหม L ห้าสิบ แล้วก็บวกไปอีกสองสิบค่ะ บวกอีกยี่สิบ
เป็นเจ็ดสิบครับ
เป็นเจ็ดสิบ แล้วทีนี้ วี ไอ ไอ อะคะ เท่ากับเท่าไหร่ วี ไอ ไอ
เจ็ดครับ
เท่ากับเจ็ด โอเค ก็จะได้เป็น
ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ x ขีดด้านบนค่ะ
หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่น คนอื่นช่วยตอบด้วยนะ ตอนนี้มีแต่นนทกรแล้วนะที่ตอบเนี่ย นักเรียนคุณ
หนึ่งหมื่นเจ็ด
ขึ้นใจค่ะ
พันห้าร้อยสี่สาม
ใช่ เอ็กซ์ แอล จำไม่ขึ้นใจนะ เอ็กซ์ แอล คือสี่สิบ แล้วก็สามนะคะ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สุภกิจไม่ทำเหรอคะ ไม่ได้เอาหนังสือเรียนมาเหรอ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบ x ขีดค่ะนักเรียน
เก้าหมื่น
x ขีด c ขีดใช่ไหมคะ ตรงนี้จะได้เป็นเท่าไหร่
สี่ขีด เออเก้าเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นนะคะ x ขีด c ขีดได้เก้าหมื่น
แปดพัน แปดพัน
แล้วก็ v ขีด m ขีด เอ้ย m สามตัว ได้เป็นแปดพัน
แปดพันเจ็ดร้อยห้า
แล้วก็ D C C คือเจ็ดร้อย V ตัวเดียวคือ V ตัวเดียวคือ
ห้าเออห้าครับ
ห้าเพราะฉะนั้นได้เป็น
เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้า
รวม ใช่ค่ะ ชุติพลไม่ตอบเลยอ่ะ อ่ะ C ขีดค่ะ C ขีด X ขีดค่ะ
หนึ่ง
เก้าหมื่นครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนนะ C C ขีดคือแทนเท่าไหร่
เจ็ดพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
C ขีดอ่ะ
C ขีดแทนหนึ่งหนึ่งแสนครับ
C ขีดแทนหนึ่งแสน X ขีดแทนหนึ่งหมื่นโอเค แล้วก็
V ขีด
V ขีด M M
M M แทนเจ็ดพัน
ใช่ อันนี้แทนเจ็ดพัน V ขีด M M นะคะ แทนเจ็ดพัน แล้วก็ D C ค่ะ
D C หกร้อยครับ
D C คือหกร้อย แล้วก็ X L X L
สี่สิบครับ
สี่สิบครับ
X L สี่สิบ แล้วก็ V I I ค่ะ
เจ็ดครับ
เจ็ดครับ
ต้องครับเจ็ดโอเค ขอบคุณค่ะ คนอื่นเริ่มตอบแล้ว ได้เป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดอ้าวครูเขียนเป็นสี่ร้อยสี่สิบนะสี่สิบต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสอง
C ขีดสองตัวแทนสองแสนครับ
อ่า C ตัวเดียวแทนหนึ่งแสนมาสองตัวก็แทนสองแสนนะคะ
สองแสน
โอเคค่ะ แล้วก็ x ขีด L ขีดสี่อะไร
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นครับ
หมื่นโอเค
สองร้อยยี่สิบแปด
สองร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ตรงนี้คือสองร้อยแล้วก็ยี่สิบแปดนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูขอถามชุติพลบ้าง เดี๋ยวนนทกรทำไปก่อนเลย ชุติพลค่ะ ข้อที่สิบสามค่ะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย D ขีดของเรา
หกแสนครับ
อ่า D ขีดคือห้าแสน เจอ C ขีดไปด้วยก็จะเป็นหกแสนนะคะ หกแสนเท่าไหร่คะ
สองหมื่นครับ
หกแสนสองหมื่นเท่าไหร่คะ
สามพันครับ
หกแสนสองหมื่นสามพันเท่าไหร่
ห้าร้อยสี่สิบครับ
เอ็กซ์ แอล อีกแล้วสี่สิบเท่าไหร่คะ
สี่สิบแปดครับ
อ่า ถูกต้อง หกแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะ มาข้อที่สิบสี่เอาบ้างไหมสุภกิจ สุภกิจมา C ขีด M ขีดเป็นเท่าไหร่เนี่ย C ขีด M ขีด
E ขีดเอ่อเป็นหนึ่ง
C M C M
หนึ่งล้าน
ไม่ ไม่ใช่
เออไม่
เก้าเท่าไหร่
ลบแล้วกัน
ใช่ C M มันลบ มันเป็น C M อะคือหนึ่งแสน C คือหนึ่งแสนใช่ไหม M M ขีดคือหนึ่งล้าน
ครับ ครับ
เหลือเท่าไหร่เก้าอะไร
อ๋อเก้า เก้าแสนครับ
ใช่ค่ะ เหลือเก้าแสน เก้าแสนแล้วก็
X ขีด
X ขีดสามตัว
เอ่อเก้าแสนสามหมื่นครับ
ใช่ครับสามหมื่นแล้วก็ M V ขีดค่ะ M อยู่หน้า V ลบอีกแล้วเนี่ย
M หนึ่งพัน B V ขีดห้าพันเป็นเมื่อกี้เท่าไหร่
ใช่
อันนี้เก้าแสนสามหมื่นเอ่อสี่พันครับ
สี่พันถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ X เอ้ย ไม่ใช่ L X X ค่ะ L ตัวเดียวห้าสิบ
อืม
X X เป็น
อ่ะ X X เป็นยี่สิบครับ
รวมเป็นเจ็ดสิบแล้วก็ I สองตัวเป็น
เจ็ดสิบแล้วก็ I สองตัวเป็นสองครับ
เป็นสองโอเคครับ ได้คำตอบเป็นเก้าแสน
เก้าแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสองครับ
ถูกต้องค่ะนักเรียน โอเค เหลืออีกหกข้อนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองค่ะ ทำได้ไหมคะ
น่ะได้ครับ
ลองดูลองดู
มั้งครับ
ลองดูนะคะอ่ะมีใครสงสัยตรงไหนไหม ถ้าสงสัยในเรื่องของการลดหรือว่าการบวกเพิ่มนะคะ ให้นักเรียนมาสังเกตที่หน้า ห้าสิบแปด นะคะ เขาจะบอกอยู่ว่าตัว I อยู่ข้างหน้า V กับ X อ่ะจะเป็นการลด ตัว X อยู่ข้างหน้า L หรือ C นะคะ จะเป็นการลดเหมือนกัน แล้วก็ตัว C อยู่ข้างหน้า D กับ M ก็จะเป็นการลดเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวงั้นวันนี้ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนทำถึงข้อ ยี่สิบ เสร็จแล้วนักเรียนส่งครูในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเคครับ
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 โอเค เมื่อกี้ใครเข้ามา สถาพร วงภากร
ครูครับ
ครับ
เอ่อเวทัศน์เขาฝากมาบอกว่าเขาเข้าไม่ได้